คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 89/365 ปาฏิหาริย์ถูกส่งมาให้ฉันทุกวัน เบื้องบนส่งผู้คนและสถานการณ์มาให้ฉันพร้อมปาฏิหาริย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันปราศจากการตำหนิ การโทษ ตัดสิน ต่อว่า คิดลบพูดลบทำลบ เมื่อนั้นฉันจะได้รับปาฏิหาริย์ ภายใต้ทุกสถานการณ์และผู้คนที่ฉันเจอล้วนมีปาฏิหาริย์ของชีวิตซ่อนอยู่ ทุกคนที่ฉันพบในวันนี้ ฉันจะไม่ตำหนิ ไม่โทษ ไม่ตัดสิน ไม่ต่อว่า ไม่คิดลบพูดลบด้วย ฉันจะขอมอบปาฏิหาริย์เชิงบวก เพื่อปฏิสัมพันธ์กับทุกคน เมื่อฉันได้มอบปาฏิหาริย์ฉันก็จะได้รับปาฏิหาริย์เช่นกัน ฉันจะใช้ปาฏิหาริย์ในทุกการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ทุกสถานการณ์ เมื่อฉันได้เผชิญปัญหาใด ๆ จะไม่มีใครถูกตำหนิ ถูกต่อว่า ตัดสิน ไม่มีใครผิด ฉันจะไม่เอาตัวรอดแล้วโยนความผิดให้ใคร คนแย่คนนี้ที่ฉันเจอในวันนี้ ฉันขอมอบแต่ปาฏิหาริย์เชิงบวกให้เขา เพื่อความสุขและความสำเร็จของตัวฉันเอง